สวัสดีตอนเช้าๆ จ้าพี่น้อง กับอากาศดีๆ มื้อนี้ก็ยังมีหนาวอยู่เนาะค่ะ มื้อนี้ก็พาลูกๆ มาย่างเนาะค่ะเนาะ ก็เห็นเอฟซีเพิ่น ท่านเพิ่นก็หลายๆ ท่านเพิ่นก็ถามมาเนาะค่ะว่า อันถ่ายชัดๆ แน่เนาะค่ะ อันผักติ้วฝรั่งเนาะค่ะเนาะ ยาวก็เลยสิมาถ่ายผักติ้วฝรั่ง แล้วก็สิมาเก็บผักติ้วฝรั่งไปกินนำเนาะค่ะเนาะ วิธีการสังเกตเบิ่งว่าผักติ้วฝรั่งแท้บ่แท้เนาะค่ะพี่น้อง กะผักติ้วฝรั่งเนาะค่ะ คู่เหมือนของมันก็มีอยู่ค่ะ แต่ว่ามันหังใบใหญ่ค่ะพี่น้อง มันใบใหญ่เนาะ นี่เนาะค่ะเนาะ ลักษณะของผักติ้วฝรั่งเพิ่นสิเป็นจั่งซี้ค่ะพี่น้อง สิเป็นก้านยาวๆ ขึ้นมาจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ เนี่ยสิเป็นก้านยาวๆ ขึ้นมาจั่งซี้เนาะค่ะ เดี๋ยวยาวสิพาไปเบิ่งว่ามัน เวลามันเป็นดอกมันสังเกตง่ายคักเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวยาวพาไปเบิ่งเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะพี่น้อง นี่คือผักติ้วฝรั่งเนาะค่ะเนาะ นี่คือเพิ่นต้นใหญ่แล้ว เพิ่นสิเป็นดอกแล้ว ดอกเพิ่นสิเป็นลักษณะออกจั่งซี้เนาะค่ะ แล้วก็สิเป็นสีแดงๆ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ กล้องยาวไกลเกินไปบ่เนาะค่ะ นี่ค่ะ รสชาติเพิ่นก็สิออกเปรี้ยวค่ะพี่น้อง รสชาติออกเปรี้ยวเด้อค่ะเด้อ จิ้มแจ่วก็แซ่บค่ะพี่น้อง ไปจิ้มแจ่วนะ รสชาติออกเปรี้ยวเนาะค่ะเนาะ ผักติ้วฝรั่งเนาะค่ะเนาะ เปียงเขาเจ้าคือเอิ้นผักติ้วฝรั่งก็ย้อนว่าเพิ่นเปรี้ยวนี่ล่ะค่ะพี่น้อง นี่เนาะค่ะเนาะ นี่ ทั้งพี้เนาะค่ะพี่น้อง ลักษณะเพิ่นใบยาวๆ จั่งซี้ก็แม่นเด้อเนาะค่ะนี่ อันนี้ก็แม่นค่ะพี่น้อง ลักษณะของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ก็สิมีก้านขึ้นจั่งซี้เนาะค่ะ มีก้านขึ้นจั่งซี้ อันนี้บ่งามบ่เอา สิเอาแต่อันหม่องหล่อๆ หม่องดอกมันเนาะค่ะเนาะ แต่ยาวพาไปเบิ่งกอทางพู้นค่ะพี่น้อง เอากะคุมาเด้อค่ะพี่น้อง กะคุมา เอา เพิ่นคือบ่สต็อปล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นคือบ่สต็อป สังเกตได้ง่ายๆ เนาะค่ะ สังเกตเบิ่งว่ามันเป็นผักติ้วฝรั่งบ่เนาะค่ะ เพิ่นสิเป็นก้านขึ้นจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ก็สิเป็นลักษณะจั่งซี้ คันเพิ่นนี่เนาะค่ะ รสชาติสิออกส้มค่ะพี่น้องเนาะ อันคู่เหมือนเพิ่นสิบ่ส้มเด้อเนาะค่ะพี่น้อง คู่เหมือนเพิ่นบ่ส้มเนาะค่ะ ยาวพ้อกะคุก็เป็นกะคุขี้แกะล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> เอามา บ่เป็นหยังค่ะ เฮาก็ไปแช่น้ำไว้โดนๆ เนาะค่ะ แช่น้ำไป แล้วก็แช่น้ำเกลือไว้เนาะค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ ลักษณะของเพิ่นสิเป็นจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ คือ เนี่ยค่ะ ดอกเพิ่นสิเป็นสีแดงๆ เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเอาเก็บมาให้เบิ่งเนาะค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ใบเพิ่นสิเป็นแหลมๆ จังซี่เนาะค่ะ ลักษณะดอกเพิ่นก็สิเป็นสีแดงๆ จังซี่ค่ะ นี่คือเพิ่นสิเป็นดอกแล้วเนาะค่ะเนาะ สิเป็นสีแดงๆ จังซี่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ แล้วเยาก็เก็บใส่กะคุค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ <coughs> นี่คือผักติ้วฝรั่งค่ะพี่น้องเนี่ย นี่ค่ะ ผักติ้วฝรั่ง นี่เวลาเพิ่นสิซอดอกเพิ่นสิเป็นจังซี่เนาะค่ะ สิห่อก็จังซี่เนาะค่ะเนาะ ลำก้านเพิ่นก็สิเป็นสีแดงๆ ก้านเป็นสีแดงๆ เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือต้นเพิ่นบ่สมบูรณ์ปานใดเนาะค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ สิเห็นเป็นสีแดงชัดเลยเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะพี่น้อง นี่คือเพิ่นซอดอกแล้ว หากินนำป่าหญ้าค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ เพิ่นสิอยู่นำป่าหญ้าเนาะค่ะเนาะ นำป่าหญ้า โล่งๆ จังซี่เนาะค่ะ เป็นป่าหญ้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไอ้เจ้าโรซี่กะพู้นอยู่ในป่าอันนั้นเพิ่นพู้นเนาะค่ะ ในป่าหญ้าเด้อค่ะพี่น้อง หากินนำป่าหญ้าเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ซุม อู้ แต่ว่าปีนี้เพิ่นซอดอกไวค่ะพี่น้อง นี่เนาะค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง เก็บไปกินกับแจ่ว นี่ค่ะ นี่ค่ะ คือลักษณะดอกเพิ่น เพิ่นสิเป็นดอกในลักษณะจังซี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สังเกตเบิ่งเนาะค่ะ ลำต้นสิเป็นสีแดงๆ เนาะค่ะ เนาะค่ะ พ้อแล้วต้นหนึ่งค่ะพี่น้อง คันว่ามันงามๆ เนาะค่ะพี่น้อง คันว่ามันงามๆ มันก็สิเป็นกอใหญ่ๆ ใบอ้วนๆ เนาะค่ะ กอใหญ่ๆ ใบอ้วนๆ เนาะ แต่ทางเย้ามันอันนี่จักหน่อย เพราะว่าเขาเจ้าปล่อยแกะปีกายนี่เนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ดอกเพิ่นสิเป็นสีแดงๆ เนาะค่ะ ใบเพิ่นก็สิเป็นยาวๆ เรียวๆ แหลมๆ เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้งามค่ะพี่น้อง นี่ อันนี้งาม แต่เพิ่นหังบ่กอใหญ่เนาะ นี่ค่ะ ตอนที่เพิ่นยังบ่ทันได้เป็นดอก เพิ่นสิเป็นจังซี่เนาะค่ะ เนี่ย เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเย้าเก็บซะก่อนเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตะกี้เห็นพี่หนูลาวไปเก็บเนาะ ใบอ้วนๆ ใหญ่ๆ อุ้ย อ้วนงามค่ะพี่น้อง ทางพี่หนูลาวไปเก็บ ปีกายนี่ได้ไปเบิ่งลาวเนาะ พี่หนูเมียฝรั่งปอนๆ เนาะค่ะพี่น้อง ทางลาวมีแต่อ้วนๆ เด้ค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง เพิ่นพวมสิเป็นดอกนี่ค่ะ แล้วก็เก็บใส่กะคุ เนี่ยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เห็นนำบ่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ใบบ่งาม เอาใบถิ่มก่อน <laughs> มีแมงกินเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวยาวพ้อกองามสิถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้รถไถเพิ่นเหยียบค่ะพี่น้อง มีรถ อ้อย นี่เด้ค่ะพี่น้อง งามๆ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ถ้าเกิดเพิ่นสมบูรณ์ เพิ่นงาม เพิ่นสิเป็นกอใหญ่ๆ จั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องนี่ นี่ค่ะ แตกเปาะ แตกเปาะสะเทือนโลกเลยค่ะพี่น้อง ฮะ งามค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็อยู่ใกล้ๆ ทางค่ะพี่น้อง ไปแช่น้ำเอาเนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะพี่น้องนี่ เห็นบ่ค่ะ ดอกเพิ่นสิเป็นสีแดงๆ ค่ะพี่น้อง จั่งหนึ่งก็คือจั่งดอกหงอนไก่นี่แหละค่ะพี่น้อง ดอกเพิ่นน่ะ ลักษณะดอกเพิ่นคือจั่งดอกหงอนไก่นี่แหละค่ะ นะคะ ไอ้เจ้าแบล็กกี้เนาะค่ะ แบล็กกี้กับโรซี่เนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ เพิ่นสิเกิดนำป่าจั่งซี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เป็นนำป่าหญ้าจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้อง หาเก็บกินผัก บ่ต้องไปซื้อก็ได้ค่ะพี่น้องเนี่ย หาเก็บกินเอาเนาะค่ะ นี่ ผักอันใดกินได้ก็ศึกษาหาเก็บเนาะค่ะพี่น้อง ส่วนยาวสิพาพี่น้องกิน นี่ล่ะค่ะพี่น้อง สิพาพี่น้องกินผักเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ งามบ่ค่ะพี่น้อง งามบ่ นี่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  โอ้ย ขึ้นมาทั้งฮากเลยบัดทีนี้ แย่เลย เฮ้อ ถอนเพิ่นขึ้นมา แต่บ่เป็นหยังดอกค่ะ เพิ่นมีเสือกฮากเก่าอยู่ แค่ต้นเดียว โทษหลายๆ ไอ้โรซี่ไปเล่นน้ำอีกแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งเพิ่น เพิ่นไปเล่นน้ำ พุ้นอยู่ในร่องน้ำพุ้นบัดทีนี้ นี่จ้ะพี่น้อง อย่าลืมเด้อเนาะค่ะพี่น้อง ให้สังเกตเบิ่งเนาะค่ะ เพิ่นสิเป็นจั่งซี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ อันต้นน้อยๆ เพิ่นที่เพิ่นยังบ่ทันได้แตกยอดขึ้นมาก็สิเป็นลักษณะจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ มีก้านยาวๆ เนาะ สังเกตเบิ่งเวลาเพิ่นยังน้อยๆ อยู่ ก้านมันสิยาวๆ เนาะค่ะเนาะ สิเป็นจั่งซี้ค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ อันที่เพิ่นซอดอกแล้วเพิ่นสิเป็นลักษณะจั่งซี้เนาะค่ะ เพิ่นเป็นดอกแล้วเพิ่นก็สิเป็นดอกสีแดงๆ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สนามหญ้าหม่องนี้เนาะค่ะ ปีที่แล้วเขาเจ้าปล่อยแกะ ปีที่แล้วเขาเจ้าปล่อยแกะเนาะค่ะเนาะ เยาก็มาเก็บเอาขี้แกะอยู่นี่ล่ะค่ะ เนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้คือต้นเพิ่นบ่สมบูรณ์ปานใดเนาะค่ะ กะเพิ่นก็สิซอดอกขึ้นมาเลยเนาะค่ะ นี่ ซอดอกขึ้นมา นี่ค่ะพี่น้อง นะคะเนาะ นี่คือเพิ่นบ่สมบูรณ์ เพิ่นสิซอดอกขึ้นมา เพิ่นก็สิมีกาบ มีกาบสีน้ำตาลอ่อนเนาะค่ะ เพิ่นก็สิเป็นลักษณะเป็นข้อๆ เนาะค่ะเนาะ ลักษณะเพิ่นสิเป็นข้อๆ เด้อเนาะค่ะ สิเป็นข้อๆ แล้วก็สิแตกใบนำข้อ ใบยาวๆ ลักษณะดอกเพิ่นก็สิเป็นสีแดงๆ เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ สิเป็นก้านสิเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเยาสิเอาอันงามๆ มาให้เบิ่งเนาะค่ะ อันงามๆ เนาะค่ะเนาะ มันสิเป็นข้อๆ คือกันเนาะค่ะเนาะ สิเป็นข้อๆ นี่นะ นี่ค่ะพี่น้อง งามบ่ค่ะ อันซุมเป็นดอก อันซุมเป็นดอกเพิ่นก็สิ นี่นะคะ ดอกสีแดงๆ ค่ะพี่น้อง เก็บกินได้ค่ะพี่น้อง รสชาติออกเปรี้ยวเนาะค่ะเนาะ มีวิตามินซีพร้อมเด้อเนาะค่ะพี่น้อง วิตามินซี วิตามินหลายๆ อย่างของผักเนาะค่ะเนาะ ได้หลายแล้วค่ะพี่น้อง ได้หลายแล้ว เยาก็สิหาเก็บซะก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เยาก็สิหาเลาะเก็บเอาผักติ้วฝรั่งซะก่อนเนาะค่ะเนาะ ไปกินกับแจ่วปลาร้าบอง แจ่วกะปอกกะปิ แจ่วหยังก็ได้เนาะค่ะเนาะ เก็บกินได้เนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง พ้อแล้วค่ะ อันนี้งามค่ะพี่น้องนี่ อันนี้งามค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นอยู่ใกล้กันกับขี้ <laughs> แกะ นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นพ่วมสีนั่นเนาะ นี่ค่ะ ที่เพิ่นเอาน้อยๆ นี่ก็แม่นเด้อค่ะพี่น้อง นี่น้อยๆ นี่ นี่ค่ะ มันก็แม่นค่ะ นี่ค่ะ หลายๆ ท่านที่มาอยู่ต่างถิ่นต่างแดนยังบ่ทันฮู้จักผักกิน แต่สมัยตะกี้เยาก็บ่ทันฮู้จักผักกินเนาะค่ะ มักซอม อันนี้ก็แม่นค่ะ แต่ว่ามันยังสั่นๆ อยู่ เยายังบ่ทันได้เอาเนาะค่ะเนาะ จ้าพี่น้อง เดี๋ยวเยาก็สิเก็บเอาซะก่อนเนาะค่ะ เบิ่งวิวบรรยากาศงามๆ ไปนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ลูกๆ ก็เล่นไม้กันค่ะพี่น้อง เอาให้เล่นผู้ละอันเขาก็บ่ยอม เขามักแย่งกันเนาะค่ะพี่น้อง จ้า กับวิวหม่องเก่าเยานี่ล่ะค่ะพี่น้อง หม่องเก่า หม่องเก่า แต่ว่าคนละเวลา เอาค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่ค่ะ เดี๋ยวพ้อผักหยังยาวสิถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ จ้ะ มีอันความรู้อันใดกะแนะนำมาเนาะค่ะเนาะ บ่ว่ากันเนาะค่ะ ติเตือนได้ ติชมได้ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะ พ้อกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบายจ้า